ยินดีต้อนรับเข้าสู่นางฟ้าพยากรณ์ ทุกสรรพสิ่งนั้นเป็นเพียงภาพลวงตา มีแต่ความรักเท่านั้นที่เป็นเรื่องจริง ก่อนอื่นเลยต้องขอกราบขอบพระคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่าน ทุกๆการสนับสนุน ทุก Subscribe ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ เป็นกำลังใจดีๆ ให้กับมี่ในการที่จะทำช่องต่อไป สวัสดีค่ะ ชาวมีนนะคะ ลัคนามีน ราศีมีน และคนที่เกิดในเดือนมีนาคมนะคะ วันนี้นะ เราจะมาดูดวงความรักนะคะ หลังวาเลนไทน์นะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ ของเดือนกุมภาพันธ์นะคะ มาช้าแต่ก็มานะ <laughs> โอเค Queen of Wands พลังงานของคุณนั้นนะคะ เป็นพลังงานของคนที่มีความสุข ความสำเร็จในชีวิตนะคะ ทุกๆเรื่องในชีวิตเลย ช่วงนี้ชีวิตค่อนข้างที่จะดีมากนะคะ ทุกๆเรื่อง มีความรู้สึกผ่อนคลาย เจิดจรัส แจ่มใสนะคะ แล้วความรักของคุณล่ะคะ จะเป็นยังไงบ้าง ความรักหลังวันวาเลนไทน์ Three of Wands ความรักที่ได้รับการเฉลิมฉลอง ความรักที่มีสีสันนะคะ มีความสุขนะ Celebrate นะคะ เพิ่งผ่านการไปดินเนอร์ ไปปาร์ตี้ ไปท่องเที่ยวนะคะ มีความสุขนะคะ Ace of Wands นะคะ มีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ ที่ตื่นเต้นนะ กับคู่ครองคนรักนะคะนะ บางท่านบางรายอาจจะมีการทำกิจการร่วมกัน อาจจะมีการทำงานร่วมกัน ทำภารกิจร่วมกัน หรืออาจจะมีการไปเล่นสนุกสนานนะคะ มีกิจกรรมอาจจะไปตีแบด ตีปิงปองนะ มีกิจกรรมร่วมกันอะไรแบบนี้นะคะ ที่ไม่เคยทำมาก่อน Five of Swords อืม ความรักก็จะเป็นแบบลิ้นกับฟันนะคะ มีทะเลาะกันบ้าง ความคิดเห็นไม่ตรงกันบ้างนะคะ ในช่วงหลังวาเลนไทน์นะ ก็เป็นปกติธรรมดานะคะ ของคู่รักนะ ลิ้นกับฟันนะคะ ด้วยความที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะ ก็มีอีโก้เยอะนะคะ เอาแต่ใจตัวเองนะ เผด็จการนิดนึงนะคะ มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะนะคะ <laughs> ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งค่อนข้างที่จะแบบ มีอีโก้นิดนึงอะไรอย่างงี้นะ ฝ่ายหนึ่งไม่ค่อยพูดนะ คุณน่ะไม่ค่อยพูด คุณเป็นคนนิ่งๆเงียบๆนะคะ เป็นคนที่เก็บอารมณ์ เก็บความรู้สึกอะไรต่างๆ แต่อีกฝ่ายหนึ่งอ่ะ คู่ของคุณจะเป็นอะไรที่แบบ เออ ต้องแบบแสดงออกถึงความรักนะ ต้องบอกรักนะ ฉันต้องรู้สึกว่าเป็นคนสำคัญนะ อะไรอย่างเงี้ย เออ คนที่นิ่งกับคนที่นิ่งมาเจอกัน <laughs> นะ มันก็จะมีแบบ เออ ทะเลาะขัดใจกันบ้างนะคะ ด้วยความที่แบบ อีโก้เยอะด้วยกันทั้งคู่ แต่คุณและเขาน่ะ เป็น Wheel of Fortune นะ พรหมลิขิตชักนำมาให้พบกัน ให้รักกัน เป็นความรักที่เป็นพรหมลิขิต แล้วจะเกิดเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างนะ ในช่วงหลังวาเลนไทน์นะ ที่จะแบบ โอ้โห ในช่วงหลังวาเลนไทน์เนี่ย ในช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์นะ ความรักของคุณก็จะเป็นอะไรที่แบบว่า อืม ขอเวลานะคะ ขอเวลาทบทวนตัวเองนะ ทบทวนตัวเอง ทบทวนตัวเอง ทบทวนเรื่องราว ขอเวลาอยู่เงียบๆนะคะ คือมันจะมีการทะเลาะกันแหละ ด้วยความที่นิสัยแบบว่า คนหนึ่งเงียบ อีกคนก็เงียบเหมือนกัน คนหนึ่งเงียบนิ่งๆ แต่อีกคนเงียบแบบ อยากเอาชนะ ต้องเป็นที่รัก ต้องเป็นคนสำคัญอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วด้วยความที่เป็น Queen of Wands อ่ะ ก็ไม่ค่อยอยากจะเอาจก เอาอกเอาใจใครอยู่แล้วนะ นะคะ ฉันก็แบบมีงานที่ฉันจะต้องทำ ภารกิจที่ฉันต้องรับผิดชอบอะไรมากมายนะ ฉันจะให้มานั่งออดเสาะฉอเราะออดอ้อนเนี่ยนะ ฉันทำไม่เป็นหรอกนะ แล้วฉันก็มีเรื่องที่ต้องคิดในหัวเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แต่คนที่เป็น The Emperor เนี่ยก็ต้องการคนที่ออดซอออดอ้อนฉอเราะอะไรอย่างเงี้ย แล้วจะอ่อนละทวยจะยอมทุกอย่างเลย มันก็เลยมีการทะเลาะเบาะแว้งกันบ้าง ต้องใช้เวลานะ ในการที่จะทบทวนปรับจูนตัวเองนิดนึงนะ ถ้ารักกันมากพอนะคะเนี่ย Two of Swords นะ จะต้อง จะต้องปิดตาข้างหนึ่งนะคะ ในนี้ ในที่นี้เขาปิดตาสองข้างเลยนะคะ ฉะนั้นในความรักความสัมพันธ์น่ะ เราจะต้องวางอีโก้ลงนะคะ ทั้งคู่เลยนะคะ แต่เราควบคุมเขาไม่ได้ เราไม่สามารถควบคุมเขาได้ สิ่งที่เราควบคุมได้คือตัวเอง ถ้ารักกันมากพอ ถ้าคุณรักเขามากพอนะคะ คุณจะต้องใช้ emotion ที่มีความสุข ที่มีความรักนะคะ รักไร้เงื่อนไข เอาชนะใจเขานะคะ อืม คุณอาจจะต้องยอมปรับจูนเปลี่ยนตัวเองนะ ปิดตาลงข้างนึงนะคะ ให้อภัยเขานะคะ ให้อภัยเขา ให้อภัยเขาแล้วก็ โอ้ Ace of Cups นะคะ จะต้องทำให้เหมือนกับตอนรักกันใหม่ๆ จีบกันใหม่ๆอ่ะ คือเวลาที่เราคนเราคบกันผ่านระยะเวลากันมาพอสมควรเนี่ย มันจะเริ่มรู้สึกเหมือนความรักเริ่มจืดจาง อะไรอย่างเงี้ย เออ บางครั้งก็มีความสุข บางครั้งก็มีต่อสู้ถกเถียงกันบ้าง เอาชนะค้าคานกันน่ะ ชื่อฉันไม่ผิด ทำไมฉันจะต้องยอม เออ แล้วทำไมฉันจะต้องเป็นช้างเท้าหลัง เธอจะต้องเป็นช้างเท้าหน้าอะไรอย่างเงี้ย แต่เราลืมความรักตอนที่สมัยเราจีบกันไป ฉะนั้นนะจะต้องปิดตาลงข้างหนึ่งนะคะ แล้วก็หวนกลับมานึกถึงวันที่เราเริ่มรักกันใหม่ๆ Ace of Cups นะคะ แล้วก็เพิ่มความรัก เพิ่มความหวานในชีวิตรักนะ Seven of Pentacles นะคะ เนี่ย หวงแหนและรักษาไว้นะ ความรักนะคะ ที่คุณบ่มเพาะมาอย่างยาวนานนะ ถ้าคุณรักกันมากพอนะคะ คุณก็จะต้องนะคะ ยอมปรับยอมจูนนะคะ หวงแหนความรักที่ก่อร่างร่วมกันปลูกต้นรักมาด้วยกันนะ คุณและเขารักกันนะ The World นะคะ เป็นโลกทั้งใบของกันและกันนะคะ เพียงแต่ว่ามันมีอะไรบางอย่างที่ทำให้ไม่สามารถที่จะแสดงออกถึงจิตใจภายในนะคะ เนี่ย The The Sun The World The Sun นะคะ ความรักของคุณน่ะ มันเป็นความรักที่อุดมสมบูรณ์นะ ถ้าคุณสามารถปรับจูนตัวเองได้ ปิดตาลงข้างหนึ่งนะคะ แล้วก็ลดอีโก้อัตตาตัวเองลง เป็นคนที่ได้เริ่มก่อน เริ่มต้นที่จะยอม เริ่มต้นที่เขาเรียกว่าศิโรราบนะคะ ต่อจักรวาลนะคะ ยอมศิโรราบต่อจักรวาล ยอมเป็นคนที่มีความรักไร้เงื่อนไขก่อนนะคะ รักเขาในสิ่งที่เขาเป็น เขาอีโก้เยอะเหรอ เขาเอาแต่ใจเหรอ เขาเผด็จการเหรอ เขาดื้อเหรอ แต่เขารักคุณนะ อ่ะ คุณยอมได้ไหมล่ะ คุณรักเขามากพอไหมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง จากเป็นคนที่เย่อหยิ่งในศักดิ์ศรีนะคะ Queen of King of Wands นะ ฉันเป็นผู้หญิงเก่ง ฉันทำงานนอกบ้าน อะไรอย่างเงี้ย ฉันพึ่งพาตัวเองได้ ฉันอยู่ได้โดยที่ไม่ต้องมีใครนะ นั่นคือเมื่อก่อน แต่ตอนนี้คุณมีคู่แล้ว ถ้าคุณรักเขามากพอและอยากที่จะให้เขาเป็นคู่ชีวิตอยู่กันไปจนแก่จนเฒ่า คุณจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองมาสู่การเป็นสาวน้อย เริงร่าในอ่างน้ำเห็นไหมคะ ในทุ่งหญ้านะ เนี่ย มีนกบินจิบจิบจิบ คือ รีแลกซ์บ้างนะคะ หยุดโหมดจริงจังและกลับมาเป็นหญิงสาวน้อย ที่มีความรีแลกซ์ที่ถอดหัวโขนจากการเป็นผู้หญิงเก่ง ผู้หญิงนักธุรกิจ ทุกสิ่งทุกอย่างอะที่มันเป็นหัวโขนที่ การเป็นการลดอัตราตัวตนตัวกูของกูลงนะคะ กลายเป็นสาวน้อยผู้ไร้ซึ่งเงื่อนไขใดๆในความรักนะคะ ไม่มีพันธนาการผูกพัน ไม่มีอำนาจหน้าที่การงานยศสูงตำแหน่งสูงนะคะ มาใส่เป็นหัวโขนถอดหัวโขนออกไป คุณก็จะเหลือแต่หญิงสาวหรือชายหนุ่มที่บริสุทธิ์อ่อนหวานสดใสนะคะ พร้อมที่จะรักนะ ต้นรักของคุณที่คุณปลูกมาด้วยความรักที่คุณ เอ่อ รดน้ำพรวนดินน่ะ นึกถึงวันแรกวันนั้น ถ้าคุณทำได้ ความรักของคุณและเขาอ่ะจะกลับมาสดใส เป็น The World และ The Sun นะคะ อุดมสมบูรณ์นะคะ มีความสุข สำเริงสำราญ ฝันที่เป็นจริงนะคะเนี่ย รักใคร่ปลองดองนะคะ เป็นคู่ที่เป็นยอดตุนังหงันนะคะ รักกันนะคะ มากๆ บูชาความรักมากๆเลยนะ เมื่อคุณยอมอ่อน นะคะ เข้าใส่เขาก่อน เขาเนี่ย ตัวเขาซึ่งเป็น The Emperor เนี่ย เขาก็จะอ่อนละทวยละลายไปกับความอ่อนหวานของคุณแน่นอน อีโก้อัตตาของเขาก็จะถูกปลดระวางลงในไม่ช้านะ เพียงแต่ว่าตัวคุณเองนั้นนะ จะต้องนะคะ ใช้เวลาทบทวนตัวเองนั่งสมาธินะคะ ปรับจูนอารมณ์ตัวเองนะคะ ให้อยู่ในพลังงานความรักความสุข และมีรักไร้เงื่อนไขได้ ความรัก ความรักความสุขของคุณก็จะสดใส ก็จะประสบความสำเร็จนะ คุณลองเปลี่ยน คุณไม่ต้องเชื่อแม่หมอ แต่คุณลองเปลี่ยนพลังงานของคุณดูก่อน นะคะ เราควบคุมได้คือตัวเราเองนะเนี่ย เราจะมีข่าวดีนะคะ Eight of Wands นะ คุณจะได้รับข่าวดี ไม่แน่นะ ตัวเขาก็อาจจะเปลี่ยนตามคุณนะ คุณก็จะ ได้มี โอ้โห สิบเหรียญ สิบเหรียญนะคะ เนี่ย สิบเหรียญเลยนะ เนี่ย เป็นไพ่ครอบครัวออกมานะคะ เนี่ย แค่ปรับเปลี่ยนพลังงาน ปรับเปลี่ยนพลังงานของตัวเองนะ ให้ได้นะคะ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่โกรธนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่โกรธ มันมีสถานการณ์อะไรบางอย่างมาทดสอบความรักความสัมพันธ์ของคุณ ทำให้คุณโกรธไม่พอใจ นะคะ ให้อยู่กับตัวเอง อยู่คนเดียวนะคะ ทำสมาธิสงบนิ่งนะ ปรับจูนอารมณ์ตัวเอง ปิดตาลงข้างหนึ่งนะคะ นะ แล้วถ้าคุณทำได้ พลังงานเมื่อพลังงานคุณเปลี่ยนเป็นคนที่สดใส เป็นคนที่มีความสุขในตัวเองนะ จะเปลี่ยนเขาด้วย เขาเป็นคนที่รักใครรักจริงนะ คนคนนี้นะ เพียงแต่ว่าเขาก็จะมีอีโก้อัตตาเยอะนิดนึง ถ้าคุณเปลี่ยนเขาจะเปลี่ยนได้แน่นอน พลังงานความรักชนะทุกอย่างนะ แล้วคุณจะได้รับข่าวดี การ happy ending อยู่กันเป็นครอบครัวพ่อแม่ลูกนะ ใครที่ เอ่อ เป็นแฟนกันก็จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปอย่างก้าวกระโดดมากๆเลยนะคะ เป็นแฟน ใครที่เป็นแฟนอยู่แล้วอาจจะถูกขอแต่งงานนะคะ มีลูกนะคะ วางแผนอนาคตร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยแบบ happy ending มากๆนะคะ มองถึงอนาคตอันยาวไกลได้เลยนะ สำหรับชาวมีนนะคะ โอเค เดี๋ยวขอไพ่ความรัก ให้กับชาวมีนหน่อย สามใบ แค่ปรับจูนตัวเองนะ ปรับเปลี่ยนอารมณ์ความรู้สึก นะคะ เนี่ย คุณและเขาน่ะ มันก็คือเป็นควีนกับคิงน่ะ มันเป็นคู่กันอยู่แล้วน่ะนะคะ จะต้องมีคนหนึ่งอ่อน คนหนึ่งแข็งนะคะ นะ มีคนหนึ่งฟัง มีคนหนึ่งพูดผัดกันนะคะ เริ่มแรกมันอาจจะต้องปรับตัวสักนิดนึงนะคะ แต่ต่อไปมันจะสดใสสดชื่น ถ้าคุณทำได้ ข่าวดีรออยู่ นะคะ ความรักความสำเร็จรออยู่ ความอุดมสมบูรณ์รออยู่นะ ครอบครัวที่อบอุ่นรออยู่นะคะ ซึ่งคุณทำได้แน่นอนนะ เดี๋ยวขอไพ่ความรักให้คุณสามใบ ขอไพ่ความรักให้ชาวมีนสามใบสิคะ เนี่ย ความรักในอดีตนะคะ ต่างฝ่ายต่างไม่ยอมเลย คิงกับควีนเนี่ยสู้กันมากเลยนะคะนะ เธอก็แรง เธอแรงมาฉันแรงกลับ ไม่มีใครยอมใครนะคะเนี่ย King of Queen นะคะ <laughs> เจ้าผู้ครองเมืองนะ เนี่ย ในอดีตมันทะเลาะเบาะแว้งกันบ้าง เป็นเนืองๆนะคะ ในปัจจุบันก็ ต้องมีคนหนึ่งยอมแหละนะคะ เนี่ย คิดถึงความรัก คิดถึง เนี่ย ให้คิดถึงนะคะ ความรักสมัยก่อนนะ สมัย Puppy Love ตอนที่จีบกัน รักกันนะคะ เนี่ย คุณก็เป็นสาวใสๆที่ไม่มีหัวโขนเหมือนกันนะ ในตอนที่คุณและเขาเจอกันนะ ไม่ว่าจะคุณหรือเขาน่ะนะคะ นึกถึงความรักนะ ให้นึกถึงความรักที่เคยมีเริ่มแรกนะ ตอนนี้จะเป็นยังไงไม่รู้นะคะ อดีตจะเคยถกเถียงกันยังไงไม่รู้ แต่ปัจจุบันขอให้นึกถึงความรักที่กว่าจะมีทุกวันนี้ได้นะคะ มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะ กว่าที่คุณจะมาพบรักกัน นะคะ ความรักในอนาคตเป็นยังไง อืม ความรักในอนาคตนะคะ นี่แหละ ก็ต้องปรับพลังงานนะ ต้องกลับมาดูแลกันนะคะ ดูแลห่วงใยกันละกันนะ ฝ่ายหนึ่งยอมนะคะ อีกฝ่ายหนึ่งรับ อีกฝ่ายหนึ่งให้นะคะ ผัดกันนะ แต่ต้องเริ่มที่ตัวเราก่อน ต้องเราต้องเป็นคนง้อก่อนนะคะ ถ้าเรายังรักและหวงแหนความสัมพันธ์นี้อยู่ เราก็ต้องยอมที่จะปรับเปลี่ยนที่จะยอมแพ้นะคะ ต่ออีโก้กับอัตตาของตัวเองนะคะ แล้วเดี๋ยวความรักมันจะดีขึ้นเอง แต่ถ้าคุณยอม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  แล้วเขาไม่เปลี่ยนเลย เขาก็ยังคงดื้อเอาแต่ใจเผด็จการเนี่ย แล้วทำให้คุณทุกข์ทนน่ะ อันนั้นนะค่อยมาว่ากันนะคะว่า มันไม่ใช่แหละ ถ้าเขารักคุณมากพอ เขาก็จะยอมปรับเปลี่ยนพลังงาน เหมือนคุณเช่นกัน เมื่อคุณมีพลังงานความรักความสุข เขาก็จะเปลี่ยนเป็นพลังงานความรักความสุขเหมือนคุณ แต่ถ้าเขาไม่เปลี่ยนเลย ถ้าเขาเป็นคนที่ เอ่อ เป็น narcissist นะ เนี่ยเผด็จการอีกนิดนึงก็เป็นพา narcissist แล้วนะ ถ้าเขาไม่ยอมเปลี่ยนเลย เขากดขี่คุณ เขาดูถูกคุณ เขา เอาเปรียบคุณอย่างเงี้ย มันไม่ใช่ความรักแล้ว คุณก็จะต้องพิจารณาตัวเอง เอาตัวเองออกมานะคะ เราจะมีความรักแท้จริงรออยู่นะคะ แน่นอน แต่ถ้าเขาเป็นคู่แท้ของคุณจริงๆ เขาจะเปลี่ยนตามคุณ พลังงานจะเป็นแบบนี้เลยนะ โอเค ขอไพ่ Love Message ให้กับคุณ สามใบนะคะ สำหรับความรักในครึ่งเดือนหลังของเดือนกุมภาพันธ์นะคะ โอ้ Raising your goal Difficulty นะคะ Graduate โอเค เป้าหมายของคุณนะจะสำเร็จในเวลาอันใกล้นี้ค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณต้องการนะ เนี่ย ขอให้คุณนะคะ manifest นะ จินตนาการ จินตภาพอยู่ในพลังงานความรักความสุขนะ เป้าหมายของคุณจะสำเร็จแล้วในอนาคตอันใกล้นี้ ขอแค่คุณปรับเปลี่ยนพลังงานของตัวเองนะ แล้วก็ manifest นะคะ อยู่ในพลังงานความรักความสุข คุณจะได้มีความรักที่ดีแบบที่คุณต้องการ คนรักที่ดีแบบที่คุณต้องการ แบบที่คุณตั้งหวังไว้ทุกประการเลยนะคะ difficulty นะคะ อย่าให้นะคะ ความคิดหรืออิทธิพลจากบุคคลอื่นบุคคลใดมามีอิทธิพลเหนือความคิดของคุณนะคะ เหนือความรักของคุณ ความอิจฉาจากบุคคลอื่นอาจจะทำความยากลำบากในความรักความสัมพันธ์ของคุณนะ เราไม่รู้นะคะว่าใครบ้างที่หวังดีจริงๆ หรือหวังดีประสงค์ร้าย ฉะนั้นไม่ต้องไปรับคำแนะนำจากบุคคลอื่นบุคคลใดนะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณมีแต่คุณเท่านั้น และเขาเท่านั้นที่จะรู้ดีนะคะ ว่ามันมาอยู่ที่จุดไหน แล้วมันจะต้องปรับเปลี่ยนปรับแปลงอะไรนะคะ เพราะว่า ปัญหาของเรากับปัญหาของเพื่อน มันก็แตกต่างกัน คู่ครองคนรักก็ถูกเลี้ยงดูมาคนละครอบครัวคนละนิสัยใจคอ ฉะนั้น คำแนะนำของเขา บางครั้งนะคะ เอามาใช้ได้ บางครั้งก็เอามาใช้ไม่ได้นะคะ นะ ฉะนั้นนะคะ อย่าให้อิทธิพลของคนนอกมาทำให้ความรักของคุณสั่นคลอนนะคะ Gratitude ความกตัญญูนะคะ ขอบคุณความรักที่มีอยู่นะคะ แล้วมันจะดึงดูดได้มากยิ่งขึ้นนะคะ อย่างเช่นนะคะ ขอบคุณความรักในตัวเอง ขอบคุณความรักที่พ่อแม่มีให้คุณนะคะ เนี่ย เนี่ยคือ ความรัก ความรับรู้ ความ สำนึกรู้บุญคุณนะคะ ต่อความรักที่คุณมีอยู่แล้ว มันจะทำให้คุณสามารถดึงดูดความรักที่คุณต้องการในอนาคตเข้ามาได้เร็วและไวยิ่งขึ้นนะคะนะ อย่างเช่นอ่ะขอบคุณต้นไม้ ขอบคุณท้องฟ้า ขอบคุณอากาศ ขอบคุณจักรวาล ขอบคุณพ่อ ขอบคุณแม่ ขอบคุณตัวเองอะไรประมาณนี้ แล้วก็อย่าลืมขอบคุณคนที่คุณรักด้วยนะคะ โอเค ขอไพ่ Gabriel Angel นะคะ ให้สำหรับชาวมีน โอ้ เด้งออกมาเลย เรนโบว์อีกแล้วเหรอ เหมือนชาวกุมเลยนะคะ อ่า เรนโบว์ คุณคืออัญมณีนะคะ ถึงแม้คุณนั้นอาจมองไม่เห็นก็ตาม แม้ในช่วงเวลาที่มืดมนที่สุด คุณก็เปล่งประกายเจิดจรัสชั่วนิรันดร์นะ คุณถูกรายล้อมไปด้วยรัศมีแห่งความรักนะคะ สาดแสงสีทองลงมาจากขอบฟ้า จากจักรวาลสู่ตัวคุณ ทุกอย่างจะชัดเจนในไม่ช้า ขอให้เชื่อมั่นและเดินตามฝันของคุณต่อไป คุณจะได้รับพรนี้ตลอดไป นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยนะคะ ขอให้คุณประสบความสำเร็จในความรักนะคะ ขอให้คุณมีความสุข ความรักคุ้มครอง ขอให้คุณได้มีความรักที่คุณต้องการนะคะ ขอให้คุณมีความสุข ขอให้มีความรักไร้เงื่อนไข และคุณจะได้พบกับความรักที่เบาสบายกายสบายใจแบบที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในเดือนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม เมื่อถึงเวลาอันศักดิ์สิทธิ์มาถึง เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น